หลับรอวันนี้ ยังไม่มีการเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น แต่มีแต่เสียงกล โอ้ น่าสงสาร ยังงานไม่เสร็จเลยลูก อ่ะนั่งลงนั่งลง อ่ะ เร็ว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  นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน โอ้ ไม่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  โอ้ย วันนี้จะงอนแล้วเนี่ย วันนี้จะงอนแล้วเนี่ย ปล่อยให้นอนคนเดียว อ่ะนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน อ่ะ มีกล้วย มีกล้วย วันนี้มีกล้วย นั่งลงก่อน อืม ตายแล้ว วันนี้จะงอนพ่อแล้ว เดี๋ยวปอกให้ก่อน คือทน ทนไม่ไหวอ่ะ หนูทนไม่ไหวอ่ะ พ่อก็ทำงานแป๊บเดียวนะ ทำไมหนูทนไม่ไหวล่ะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แกะยาก อืม แป๊บนึง แป๊บนึง อืม อ้วนจมูกแห้งนะเนี่ย อืม นะอีกลูกนึง รอหน่อย รอหน่อย มันปอกมือเดียวอ่ะ อ้วน เอ๊ะ วันนี้วันพระด้วยอ่ะอ้วน เราลืมซื้อดอกไม้มาเลย อืม ลูกสุดท้ายแล้วนะ เพราะมันหมดแล้วนะ อืม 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 อ่ะ ไป นอนรอต่ออีกแป๊บนึง เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนรอก่อนนะครับ ไปแล้วครับผม <laughs> ดุยดุยไปละ <laughs> ขอบคุณครับที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ